ครับก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองทุกท่านทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้กับสะออนอุดร TV นะครับเพื่อนๆนะ โอเคนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ วันนี้ เดี๋ยวจะเสียเวลาไปเปล่าเนาะ พิมพ์ที่เห็นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเคยเห็นบ้างหรือเปล่า แต่ว่าผมว่าน่าจะเคยเห็นน่าจะเคยเห็นนะครับ น่าจะเคยเห็น เพราะว่าเคยนำมาลงอยู่นะครับ แต่มันก็มีพิเศษอีกนะครับนะมีพิเศษอีก ที่จะต้องศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันต่อไปนะครับเพื่อนนะ เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นล้อพิมพ์ อย่างที่เราทราบอยู่แล้วนะครับ แต่ก่อนไม่มีใครรู้จักแต่คราวนี้นะครับ มีมากมายหลายพิมพ์นะครับ ที่หลวงปู่ทิมท่านได้ล้อพิมพ์ทำออกมานะครับ เป็นต้นว่าพิมพ์หลวงปู่ทวดก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ คราวนี้มันพิเศษอยู่ตรงไหนนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้จะเป็นวาระการสร้างของเดี๋ยวจะพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับ บ้างก็ว่าเป็นของหลวงพ่อคล้ายนะครับ วัดสวนขันที่ร่วมกันปลุกเสกกับหลวงพ่อด่วนนะครับ วัดบางนองนะครับ ตั้งแต่ปี 2506 นะครับ เพราะด้านหลังจะเป็นรูปพระธาตุนะครับ จากวัดมหาธาตุนะครับ นี่เลยนะครับ นครศรีธรรมราช แต่อีกตำราก็ว่าเป็นของพระอาจารย์นองนะครับ พระอาจารย์นองนะครับ สายนั้นเลยนะครับ สายใต้เลยนะครับ อาจารย์นองนะครับ ก็คล้ายๆกับปี 35 นะครับ ของอาจารย์นอง แต่ว่าของ 35 นั้นจะหลังเรียบนะครับ ไม่มีเจดีย์นะครับ จะไม่มีพระมหาธาตุเจดีย์นะครับ แต่วันนี้เราจะคุยถึงตัวนี้นะครับ หลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับ ท่านร้อยมาล้อพิมพ์อย่างไรนะเพื่อนนะ เอาละนะครับ นี่คือรูปทรงทั่วไปนะครับ หน้าก็ล้อพิมพ์มานะครับ ได้สวยงามสวยสดงดงามนะครับ จากหลายพิมพ์แหละนะ ท่านก็จะแกะพิมพ์มาอาจจะรวมๆพิมพ์มาตั้งแต่ยุค 24 กว่าหรือมาเป็นเนี่ยยุค 2506 อย่างที่นำเรียนตะกี้นะครับ ก็เป็นได้นะครับหน้าตาก็อาจจะเป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ด้านหลังนี่นะครับเพื่อนๆนะ ไม่เคยเห็นนะครับ ผมไม่เคยได้เห็นเท่าไหร่นักนะครับสำหรับ ล้อพิมพ์ของหลวงปู่ที่มียัน5แบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหลังเรียบแล้วก็จะ มีพลอยมีอะไรกันไป ฝังกันไปตามนั้นนะครับ แต่อันนี้เป็นหลังเรียบ และที่สำคัญนะครับ นะเพื่อนนะ มีตะกรุดด้วยนะครับ อุตะกรุด นี่เลยครับเป็นประเด็นที่เรา จะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเพื่อนนะใครมีเอามาโชว์ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่ของหลวงปู่ทิมนะครับ เพราะฉะนั้นประวัติยิ่งชัดเจนยิ่งสืบยิ่งค้นยิ่งรู้ นะครับ อย่างนี้นะหายากแน่นอนนะครับ สุดๆบอกไว้เลยว่าสุดๆหายาก หายากมากๆเลยทีเดียวนะครับ นะแล้วก็อันเนี้ยเพราะว่าของพิมพ์เนี้ยนะครับ 2506 ที่เขาทำเนี่ย มันก็จะมีทั้งตะกรุด1ดอก3ดอก5ดอก8 9ดอกนะครับ อันนี้5ดอกนั่นนี่นะ อันนี้5ดอกนะครับ5ดอก นะครับ มี5ดอกนะ แล้วก็ จะมี3ดอกนี่3ดอกนะครับ เป็นพิมพ์เนี้ยนะครับ วาระนี้เลย3ดอกนะครับ นี่นะครับ3ดอกตะกรุด3ดอก วันนี้มาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับเพื่อนนะ3ดอกครับ ล้อพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ โดยหลวงปู่ทิมนะครับล้อพิมพ์จากสายใต้เลย นะครับ ท่านไปอยู่แล้วถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าว่าน สายแร่ทองคำสายแร่ทองแดงก็มาจากทางใต้นะครับ นี่หลังเจดีย์วัดมหาธาตุนะครับ นครศรีธรรมราชนะครับ อันนี้3ดอก อันนี้5ดอกนะครับ อันนี้5ดอกอันนี้5ดอกนี่ก็5ดอก สวยคมทุกองค์แน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่คัดมาให้เพื่อนได้เห็นเป็น กรณีศึกษากันนะคัดสวยอยู่แล้วนะครับ สวยอยู่แล้วนะครับ และที่สำคัญพระชุดนี้มีที่มานะครับ ไม่ใช่ว่า ไปเห็นตาม ท้องตลาดที่ไหนนะครับ มันไม่ใช่นะครับ มีที่มาครับ มีที่มานะครับ และอันนี้กี่ดอกนี่เลยนะครับ อันนี้7ดอกครับ นี่7ดอกนะครับ นี่พิมพ์เดียวกันนะครับ หน้าเดียวกันเพื่อนครับ หน้าเดียวกัน 2506 ครับ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขัน แล้วก็หลวง พ่อด่วนวัดบาง นองนะครับ แต่ผมก็ดูแล้วนะครับ ผมว่าเป็นอันนี้เป็นของพระอาจารย์นองวัดทรายขาวแน่นอน ที่ทำถวายวัดพระโคะนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเจดีย์มันไม่เหมือนกันเดี๋ยวว่ากันนะครับ เดี๋ยวเอามาคุยเรื่องของล้อพิมพ์หลวงปู่ทิมก่อน นี่ครับ น้ำว่านอะไรสวยสดงดงามแท้แน่นอน 1,000,000% นะครับ แล้วก็ ตัวท็อปก็ต้องเป็น อันนี้1 2 1 2 3 4 5นะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็9ดอกนี่เลยครับตัว ท็อปนะครับก็คือตะกรุด9ดอก สวยงามสวยสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ ที่มาไม่ใช่ธรรมดานะครับ ได้มาจากผู้เฒ่าผู้แก่ที่ท่านเก็บวัตถุมงคลของหลวงปู่ทิมมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่ธรรมดามีที่มาแน่นอนนะครับ นะปี 2506 แล้วก็ โดยเฉพาะหลวงพระอาจารย์นองนี่ก็ ปลุกเสกพระมาร่วมกับ สหธรรมิกของท่านนะครับก็คือหลวงปู่ทิม วัดช้างให้ นะที่เรารู้จักกันในนามพระครูวิไลโสพลนั่นแหละ หลวงปู่ทิมธรรมทโลนะก็ร่วมกันปลุกเสกพระหลวงปู่ทวดมาน้อยนานแล้วครับตั้งแต่ โน่นเลยพ.ศ. 2497 เลยนะครับ ก็ไล่เรียงมายุคหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะครับแล้วก็เริ่มพ.ศ. ประมาณนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นชุดนี้เนี่ยปี 06 นะแต่ว่าเขาว่าเป็นหลวงพ่อคายวัดสวนขันกับ หลวงพ่อด่วนวัดบางนองนะครับ นะที่ร่วมกันสร้างแต่ว่าผมว่าเป็นของพระอาจารย์นองนะครับเพราะมีตำรา เคยอ่านผ่านอยู่นะครับเคยได้ไปเห็นอยู่ ท่านสร้างถวายวัดพระโคนะครับ แล้วต่อมาก็ทำพิมพ์นี้แหละเหมือนกันก็มีตะกรุด1ดอก3ดอก5ดอก7ดอก9ดอกเหมือนกัน แต่ว่าด้านหลังไม่มีวัดธาตุนะครับก็หน้าเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับอีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับวันนี้คุยเรื่องของ ล้อพิมพ์ หลวงปู่ทวดนะครับสำหรับหลวงปู่ทิม วัดละหารไร่ที่ท่านได้ล้อพิมพ์กับครูบาอาจารย์มาไม่ใช่ธรรมดานะครับมีที่มาที่ไป นี่นะครับนี่หนึ่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ ยังไม่พอเดี๋ยวเอาให้เพื่อนๆได้เห็นกันอีก นะครับอีกสักชุดหนึ่งนะครับนี่เลยนะครับก็เลี่ยมไว้ กว่าจะได้มาเลือดตาแทบกระเด็นเหมือนกันนะครับเพราะเรารู้ว่าท่านต้องมีแน่นอนอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับเป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเช่นเดียวกัน เข้มขลังอลังการนะครับสวยงามนะครับเดี๋ยวเรายังไม่ดูเนื้อนะเดี๋ยวจะดูเนื้อกันเพื่อนครับ เดี๋ยวจะดูเนื้อกันนะครับดูด้านหลังนะครับดูด้านหลัง ยันห้านะครับ ยันห้าเป็นยันห้าของหลวงปู่ทิม และเขียนว่าหลวงพ่อทิมนะครับหลวงปู่ทิมนี่เลยนะครับ นี่เลยครับหลวงปู่ทิมนะ อันนี้ องค์นี้ นะเป็นยันห้า แล้วก็ตะกรุดหนึ่งดอกว่าหายากแล้ว ผมว่าหายากสุดๆใครมีเอามาโชว์กันเนาะอันนี้เนาะยินดีด้วยที่ใครมีไว้ครอบครองถือว่าเป็นบุญบารมีของเรานะครับ ที่จะได้ครอบครองไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่อันนี้เนี่ยที่อยู่ในมือผมตัวนี้ นะชุดนี้นะ ดูนะครับ เดี๋ยวจะมาดูเนื้อกันนะครับองค์นี้ ด้านหลังเป็นยัน5หลวงปู่ทิมแล้วมาดูข้างล่างครับ นี่เลยครับตะกรุดครับฝังตะกรุด1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็ ข้างบนอีกดอกหนึ่งเป็น9ดอกนะครับมองไม่เห็น นะครับ นี่เลยนะครับนี่แหละเป็นที่มาว่าหลวงปู่ท่านล้อพิมพ์ไม่ใช่พระ ที่จะมาอุปโลกขึ้นมานะครับเพราะว่าเขามีที่มาที่ไปแล้วก็ ไม่ใช่เห็นง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่ผมยังไม่เคยนำลงนำเรียนกับ ใครที่ไหนในเว็บที่ไหนเลยนะครับก็ลงมาในช่องนี้แหละนะครับช่องเล็กๆแห่งนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเราท่านทุกคนนะเพื่อนๆครับ เพราะ วิธีทางรอดคือต้องศึกษาเท่านั้นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไป นะครับฝากกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูเนื้อกันสักหน่อยนะส่องดูเนื้อขยายดูสักหน่อยเนาะเพื่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงนี้ก่อน นะดู องค์นี้ นี่นะครับ เนื้อว่านสารพัดเลยนะครับ งาม06ครับ06นะเขาว่าหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันกับ หลวงพ่อด่วนแต่ผมว่าพระอาจารย์นองนะครับมันมีที่ดูอยู่ผม ตามที่ได้ศึกษามาผมว่ามีที่ดูอยู่เดี๋ยวคุยกันนะครับเดี๋ยว จะแจ้งที่ให้ดูเนื้อไปก่อนเนาะ สวยจริงๆนะครับสวยจัดเดี๋ยวผมลงกล้องไม่รู้จะเป็นยังไง ครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องนี้เนาะ นี่นะครับเนื้อหาสาระ คือยิ่งลงกล้องนี่คือไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับใน ความสวยงามนะครับดูคราบดู ว่านดูความ มีเสน่ห์อายุอะไรต่างๆนะครับ ได้หมดได้หมดนะครับได้หมดได้หมด นี่เลยนะครับนี่เลยนี่เลยลงสักหน่อยให้เพื่อนได้เห็น นะครับ นี่นะครับ คาบไขคาบอะไรอายุ พระมาพศนี้เข้านี้มันก็ต้องเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึงนะครับ นี่ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นหลังเจดีย์ เพราะว่าปี35ของพระอาจารย์นองเนี่ยเขาเป็นหลังเรียบนะครับ ที่สร้างถวายวัดพระโคนะครับแต่ของท่านก็ออกเหมือนกันนะวัดไซขาวอ่ะครับผม ให้ดูกันนะครับ มวลสาร จัดจ้านอยู่แล้วในยุคการสร้างพศนั้นท่านพิถีพิถันอยู่แล้วนะครับเพื่อนเนาะ ยิ่งหลวงปู่ทวดแล้วด้วยนี่ ตำรายังไม่ได้ ถูกฉีกไปไหนนะครับในคำที่ว่ายังไม่มี ใครคนใดเห็น คนที่ แขวนพระ หลวงปู่ทวดนี่ตายโหงไม่มีเลยนะครับณถึงปัจจุบันนี้นะครับ ก็แสดงถึงอะไรเพื่อนๆก็ลองจินตนาการไปดูกันแล้วกันนะครับ นี่นะครับดูคาบไข กล้องอาจจะยังไงก็ไม่ชัดเท่าไหร่ก็ดูกันนะครับเพราะว่าผมยังไม่คุ้นชินนะครับ วัดโฟกัสวัดระยะยังไม่ชัดเท่าไหร่ นี่นะครับ นี่คือหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ทั้งหมดนี้นะมีทั้งหมดนะมี3ดอก มี3ดอก5ดอก7ดอก9ดอกผมมีนะครับเดี๋ยวไว้ร่วมบุญกันใครที่จะจองเป็นเจ้าภาพกองบุญมาเตรียมไว้เลยนะครับเตรียมไว้เลยนะครับภาวะโควิดอย่างนี้แหละ นะครับสร้างหน้าบันบทอีกด้านหนึ่งมันเสร็จไปแล้วอีกด้านเดี๋ยวร่วมด้วยช่วยกันอีกด้านหนึ่งนะครับ ใครจะมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับรวมสะสมปนเปกับชุดของหลวงปู่ทิมนะครับกองบุญละ 3,000 5,000 10,000 ก็ว่ากันไปผมจะจัดให้แบบ เอาสุดๆเลยนะครับสุดๆเลยด้วยสายบุญกันเนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูเนื้อของหลวงปู่ทิมนิดนึงนะครับนี่ คราวนี้นะครับ ก็ไม่ไปไหนครับหลวงปู่ทิมของท่านก็จะเป็น เนื้อแร่ ไผ่ดำนะครับ เนื้อสตานาเคนะครับองค์ดำๆเนี่ยแล้วก็เป็นว่าน เป็นผงกะลานะครับผงใบลานนะครับ นะ นี่เลยนะครับลองดูลองดูลองดูหน่อยอาจจะไม่ ชัดเจนเท่าไหร่ต้องขออภัยนะครับ นี่จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะหาวิธีการนะครับ ว่าทำยังไงจะให้เห็นเนื้อกันลึกๆอยู่นะครับเดี๋ยวขอเวลาก่อน เคยพูดกันนานแล้วล่ะเดี๋ยวจะให้เพื่อนได้เห็นกันแต่ก็มีหลายคนทำอยู่นะเขาทำกันอยู่ครูบาอาจารย์อะไรทำก็ทำไปนะครับ ผมก็ทำมาสไตล์นี้แหละนะ ก็พอจะเห็นแนวทางอยู่แล้วก็ จะพยายามเชื่อมโยงการสร้างมงคล แต่ละยุคแต่ละวาระแต่ละพศเชื่อมเข้าหากันนะครับ เชื่อมทั้งเนื้อทรงพิมพ์อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ เป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเนาะอันนี้เป็นตะกรุดหนึ่งดอก นะครับแล้วก็หลังยันห้า แล้วมาดูองค์นี้ไม่รู้จะติดจะชัดหรือเปล่านะครับองค์นี้นะ เพราะว่ามันอยู่ในกรอบนะครับเดี๋ยวลองดูลองดู อย่าว่ากันเด้อถ้าไม่ชัดประการใดก็ตามนะครับ ได้ไหมเอ่ย โอ้โห ขนาดทะลุกระจกลงไปนะครับไม่ธรรมดานะครับมีบอลด้วยนะครับ บอลเนี่ยมันก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของหลวงปู่ทิมนะ นั่นเลยครับสายอะไรต่างๆมวลสารเพียบ ตั้งใจทำมานะครับพิมพ์คมสวย เนี่ยมีอะไรต่างๆอันนี้เลี่ยมขนาดเลี่ยมอยู่ในกรอบนะครับเพื่อน โอเคเดี๋ยวลองดูข้างหลังนิดนึง นะครับ ภายใต้ภาวะโควิดนะเพื่อนนะดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะครับผม ด้านหลังด้านหลังด้านหลังยันห้า นี่เลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอกนะครับ เขียนนะหลวงปู่ทิมครับหลวงปู่ทิมเขียนว่าหลวงปู่ทิม ตะกรุดไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าลองดูลองดูนะครับตะกรุดจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ นี่เลยนะครับเป็นตะกรุดทองแดงนะครับ ที่ฝังอยู่ข้างล่างเป็นชุดล้อพิมพ์ นะครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะลองทดสอบดูว่าเขาจะดูดแม่เหล็กติดไหมเนาะเดี๋ยวก่อนนะ เพราะของหลวงปู่ทิมท่านก็จะเป็นเอกลักษณ์แต่ ชุดนี้พิเศษอยู่เพราะสอบแล้ว นะครับใครที่ยังไม่มีผมว่าควรจะมีเป็นอย่างยิ่งดูนะครับ ตัวนี้ดูดแม่เหล็กติดนะครับเพื่อนนะนี่นะ ดูดแม่เหล็กติดนะครับนี่นะ ดูดแม่เหล็กติดด้วยนะครับของชุดนี้ตั้งแต่ปี06เนี่ยดูดติดนะครับดูดติดนะครับ ดูดติดมากติดน้อยนะครับติดอยู่นะ ดูดแม่เหล็กติดด้วยครับ แล้วก็ดูของหลวงปู่ทิมจะติดไหม ถ้าไม่ติดจะเป็นผงใบลานและผงกะลานะครับ เห็นนะครับ แสดงว่าติดนะครับติดนะนี่นะครับติด ติดนี่นะครับติดติดนะครับติดนะครับ ติดมากติดน้อยนะครับเป็นจังหวะ นี่นะครับติดมากติดน้อยอยู่นะครับ องค์นี้มันอยู่ในกรอบไม่รู้จะติดหรือเปล่า พิสูจน์ไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวมีโอกาส น่าจะมีโอกาสได้สัมผัสในองค์อื่นๆอยู่นะ ครับผมก็ประมาณนี้สำหรับวันนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เพื่อนในการมา พูดคุยกันในคลิปนี้ว่ากันด้วยเรื่องพระล้อพิมพ์ พระล้อของ หลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมท่าน ที่จะไปล้อพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับก็จะประมาณนี้ในชุดฝัง อะไรอะ ฝังตะกรุดนะครับผมก็หวังว่าคงจะมีสาระความรู้ฝากติด กันไปติดเอาไว้ศึกษากันต่อไปนั่นเพื่อนนะ โอเคนะครับก็คงจะประมาณนี้แหละวันนี้นะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากดูแลสุขภาพ กันด้วยนะครับ ทุกท่านทุกคนเนาะภาวะโควิด ก็ขอให้ผ่านพ้นไปนะครับ บุญญาบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองทุกท่านทุกคน พบกันใหม่ครับ เดี๋ยวพบกันใหม่เดี๋ยวพบกันใหม่มีอะไรก็จะพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง ลูกอมลูกใหญ่ ๆ ก็ยังไม่ได้ให้เห็นนะครับเพราะว่าผมว่าจริงๆว่าจะผ่านไปแต่ว่าดูแล้วมันน่ามีส่วนที่น่าสนใจอยู่ เดี๋ยวเอามาพูดคุยกันอีกรอบก็แล้วกันเนาะโอเคนะครับ เพื่อนๆคิดเห็นประการใดนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์กันนะครับ แล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะ ครับผมพบกันใหม่ในคลิปต่อไป บุญบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองมีความสุขทุกท่านทุกคนนะครับผมสวัสดีครับผมพบกันใหม่นะครับ